สวัสดีครับ หวยไทยงวดที่ 16 นะครับ มาดูคร่าวๆแบบนี้นะครับ อันนี้ทำไปแล้วนะ แต่ว่า ใส่เป็น 91 นะ มัน 91 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะ มาดูอีกที อ้าว มันเลขเดียวกันนี่นะครับ คือ 71 นะครับ 2 ตัวล่างนะฮะ นะครับ เนี่ยครับ สูตรที่ 1 นะ แล้วก็สูตรที่ 2 นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ตรงสูตรที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ขอเล่นสูตรที่ 2 อีกทีนึงนะครับ สำหรับ 3 ตัวนะ 721 791น่าจะประมาณแบบนี้นะครับ น่าจะประมาณแบบนี้นะ ตัวเลขงวดนี้นะฮะ นะ ดูแบบ สั้นๆไปเลยนะครับ ยาวๆไป ไม่ต้องวิเคราะห์กันแล้ว ส่วนตัวนี้เป็น สูตรตัด2ตัวล่างนะครับ มีทั้งหมด10ตัวนะ ที่ชนมันก็จะมี 9559 นะครับ ส่วนสูตรที่1นะ มี 95 93 73 นะครับ 95 93 73 นะครับ ส่วนสูตรที่1นะครับ ส่วน17นั้น71มีนะครับ 71 71ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกเป็นที่71นะครับ 71 91 2ตัวนี้ชนกันนะครับ น่าจะขึ้นบนนะฮะ น่าจะขึ้นบนนะครับ ส่วนนี้ก็2ตัวนะครับ คัดมาประมาณนี้นะ4ตัวนะครับ4คู่นะ1791นี่ครับ ใช้ชุดนี้เป็นตัวตัดลงมานะครับ3ตัวก็อย่าลืมตัวนี้ด้วยนะ อันนี้ ก็มาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ ของสูตรที่1นะครับ นะท่านไหนคิดเห็นยังไงก็ลองพิจารณาดูนะฮะสำหรับแนวทางของเรานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะรัฐบาลไทยงวดวันที่16 เดือน 1 64 นะครับเดือน 11 นะฮะ งวดที่ผ่านมา เรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขที่ออกนะ ที่1นะครับ เขียนไว้ไหนเนาะ ผลที่ออกงวดที่ผ่านมาอ๋อนี่ไง03795นะฮะ เรามาวิเคราะห์กัน037แล้วก็95นะครับ มาดูเลขที่ติด7และติด9นะครับ อันนี้มีทั้ง7และก็9นะครับ7กับ9นะ9ล่าง7บนนะฮะ สังเกตเลข7จะเยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดนะครับเลข7นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ครั้งนะฮะ16 งวดนะ เลข7นะครับทั้งบนและล่างนะสลับกันนะครับ ส่วนเลข9มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นะฮะ อันนี้ก็ลอง วิเคราะห์ดูนะ อันนี้ไม่มีสูตรนะจากสถิติทั้งนั้นเลยนะครับ045037 045037ดูหลักร้อยนะครับหลักร้อย1 3 0 7นะ ดูงวดนี้นะจะมี7มี9ไหมนะครับ เราสแตนบายรอเลยนะฮะ7กับ9นะตัวเลขเราก็มาเข้าทางตรงนี้พอดีเลยนะครับไม่ได้จับใส่นะครับมาพอดีของเขานะฮะ นี่ครับ มี7มี9มี1ด้วยนะฮะ มี7มี9นะครับ เลข1ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าลองจับดูดีนะครับ ดูเลข1กันนะครับ ดูเลข1กันนะฮะ เลข1นะครับ1 1นะครับ1นะครับ1 1 1นะครับ นี่ก็1นะ นี่ก็1นะครับ ข้ามมา1นะครับ นะวันนี้จะเกาะกลุ่มไหมนะครับ1 2 3 4นะ1 2 3มันเกาะกลุ่มอยู่ตรงกลางนี่ครับ1 2 3 1 2 3 4ใกล้เคียงนะฮะ1มีโอกาสนะครับมี1มี7มี9นะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับดูลักษณะท่าทางนะดูจากสถิติที่ผ่านมานะครับ ไม่แพ้เลข7เลข9และเลข1ลองนับดูนะฮะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวนะครับ10งวดนะครับ ที่ติดเลข1นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กล่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเป็นแนวทางนะฮะ แนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ